สวัสดีครับ ผมไทยกับฮอตครับ มื้อนี้ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ประมาณ6 โมง ที่6 โมงนะครับ ไทยบรรยากาศ ช่วงร้านเย็นๆนะครับ อากาศก็ดีแน่ ครับ เพราะว่าพายุก็เริ่ม จางลงแล้วครับ หายแล้วนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ กสิมี ผู้เฒ่า พ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ รู้สึกว่า จัดโปรไปนะครับ ช่วงค่ำๆก็ลูกค้าก็เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ครับ 7 วันลดแรงนะครับ จัดโปรวันนี้นะครับ 7 วันลดแรงนะครับ เป็นโปร7 วันลดแรงนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งข้างในนะครับ ช่วง จัดโปรนะครับ บ่ว่าสิเป็นนม นะครับ หลายๆอย่างนะครับเพิ่นสิมีโปรของเพิ่น นะเขาอยู่ในช่วงด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าจะเป็นโปรนะครับ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นสินค้า โชว์นะครับ ราคา สิมีโปรลดด้วยนะครับ ส่วนตัวที่3นี่ก็สิเป็นโปรลดนะครับป้ายเหลือง นะครับ ราคาก็จะถูกลงนะครับเมื่อนี้ถูกดีก็ มีมาตรฐานรุ่งนภานะครับเดี๋ยวจัดโปรกัน ตอนนี้ก็ลูกค้าเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ครับครับ ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นก็หลั่งไหลเข้ามา เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับนะครับ โอ้ขอบคุณครับ โอ้คุณ อยู่นะครับเนาะมีโอ้เพิ่นได้มามื้อนี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันนี้ก็คุณนายเพิ่นนะครับ มื้อนี้มาเอาหยังครับเนี่ย โอ้ให้ยินให้ยินเนาะ ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศสบายๆครับ ครับ ตอนนี้ของสต็อกอะ มาเรื่อยๆครับ ว่าสิเฮ็ดสั้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับ